เมื่อเหล่าพี่น้องในวง Blackpink ค่ะ เริ่มทยอย Happy Birthday น้องไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะ โดยคนที่ลงไวมากๆเลย แล้วก็ยืนหนึ่งเรื่องการลงโซเชียลไวตลอดเนี่ย ก็คือน้องเจนนี่นะคะ ที่มาโพสต์ Happy Birthday น้องลิซ่าพร้อมกับลงรูปคู่อีกรูปหนึ่งลงทาง IG Story พร้อมแคปชั่นว่า Happy Birthday คนสวย AKA Cat Lady AKA Mama ของ L Family Leo Luca Lily Louis Lego ช่วยบอกทีว่าฉันพูดถูกไหม นี่ก็เป็นโมเมนต์ที่น้องเจนมา Happy Birthday น้องลิซ่านะคะ มาต่อกันที่คนที่ 2 เลยค่ะ ที่โพสต์ Happy Birthday น้องลิสลงทาง IG Story ก็คือพี่จีซูนั่นเอง พร้อมกับแคปชั่นนะคะให้น้องว่าสุขสันต์วันเกิดนะ มักเน่ของพวกเรา นี่คือรูปถ่ายของลิลลี่ที่ฉันเจอในโทรศัพท์เครื่องเก่า รักเธอมากๆนะ แล้วก็มาต่อที่คนสุดท้ายค่ะ มาช้าหน่อย แต่ว่าเป็นการหยอดแคปชั่นอะไรต่างๆ ที่หวานหวานนะ สมเป็นเพื่อนรักแล้วก็เพื่อนสนิทกันจริงๆนะคะ กับน้องแชง ที่ได้เข้ามา Happy Birthday น้องลิส โดยบอกลงทาง IG Story ว่า เธอคือเพื่อนรักเพื่อนสนิทที่ดีที่สุดของฉัน ฉันรักเธอ รักทุกอย่างในตัวเธอ และแค่นั้นยังไม่พอนะคะ ยังลงภาพคู่รัวๆอีก 2 ภาพ พร้อมโพสต์แคปชั่นว่า โอเคลิซ่า ฉันเข้าใจแล้ว เธอยืดหยุ่นได้ สุขสันต์วันเกิดนะ ไปกันเถอะ โอ้ยเป็นไงคะ น่ารักนะ น่ารัก เอ็นดูฝาแฝดคู่นี้มากๆเลยนะคะ แบบเขาสนิทกันจริงเลยจริงไง แล้วมาโพสต์แบบแคปชั่นหวานๆใส่กันอีก สงสัยเรือ CHAELISA กลายเป็นจรวดแล้วมั้งคะเนี่ย ยังไงไอก็ถือว่าคลิปนี้นะคะ เป็นการร่วมอวยพรวันเกิดของพี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆในวง Blackpink นะ ก็ครบทุกคนแล้วนะคะ ดูแล้วน้องลิสก็เป็นดั่งแก้วตาดวงใจของทุกคนในวงจริงๆนั่นแหละค่ะ ส่วนเจ้าตัวเองตอนที่แอดอัดเสียงอยู่ น้องยังไม่โผล่มาลงอะไรใน IG เลยนะคะทุกคน แต่เชื่อว่าแฟนๆหลายคนรออยู่แน่นอน แต่ว่าตอนที่แอดปล่อยคลิปนี้ออกไปแล้วเนี่ย น้องอาจจะมาโพสต์ IG Story หรือลงโพสต์รูปอะไรลงใน IG แล้วก็ได้นะคะยังไงเดี๋ยวเรามารอติดตาม IG ของน้องกันอีกทีหนึ่งนะ ยังไงคลิปนี้แอดมินก็ขอเอามาฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ